จุรินทร์ยันประชาธิปัตย์หนุนรับหลักการร่างพรปเลือกตั้ง นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรและร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองโดยพรรคประชาธิปัตย์จะสนับสนุนร่างทุกฉบับหรือไม่ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะลงรับหลักการทั้งสองฉบับอย่างแน่นอนเพราะเกี่ยวเนื่องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นร่างของพรรคประชาธิปัตย์เราจึงสนับสนุนอยู่แล้วผู้สื่อข่าวถามต่อไปว่าหมายความว่าจะสนับสนุนร่างกฎหมายลูกทุกฉบับที่เสนอเข้ามาในสภาด้วยหรือไม่ทางด้านของนายจุรินทร์กล่าวว่าเป็นไปตามมติวิปรัฐบาลส่วนในกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตการร่างกฎหมายลูกว่าด้วยพรรคการเมืองของพรรคเพื่อไทยในมาตรา สองสิบแปด และมาตรา สองสิบเก้า เกี่ยวกับการครอบงำพรรคนายจุรินทร์ระบุว่าร่างกฎหมายลูกว่าด้วยพรรคการเมืองมีความแตกต่างกันในแต่ละฉบับเราจึงต้องปฏิบัติตามมติวิปรัฐบาลที่จะสนับสนุนร่างของพรรคร่วมรัฐบาลส่วนที่มีการเรียกร้องให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อเร่งพิจารณาร่างกฎหมายลูกให้เร็วขึ้นนั้นขึ้นอยู่กับประธานสภาผู้แทนราษฎรและขึ้นอยู่กับผู้ที่มีอำนาจร้องขอให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญโดยต้องติดตามต่อไปแต่อย่างน้อยก็น่าจะผ่านไปในวาระที่หนึ่งและมีการตั้งคณะกรรมาธิการสมัยวิสามัญขึ้น